ครับผมมาต่อกันเลยนะครับผมจากที่วันก่อนนี้เราได้ทำการเทลีนก้นหลุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็หน้างานจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเราเทก้นหลุมไว้ วันนี้เราก็มาตั้งในส่วนของเสาที่เป็นเสาตอม่อตัวบ้านนะครับผมได้ทั้งหมด9ต้นนะครับแล้วก็เทได้แค่ เสาของตัวบ้านเท่านั้นนะครับต้องเก็บของก่อนนะครับเพราะว่าฝนไม่ตกมาหลายวันแต่พอมาวันนี้ฝนมาตกอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กำลังตกรีบหนีเก็บเครื่องมือนะครับเพราะว่าข้างบนนี้ฟ้าแรงจริงๆนะครับผมเราก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะอยู่นะครับ เจ้าของงานก็บอกว่า ฟ้าก็แรงจริงก็ ต้องหลบกันนะครับผมตอนนี้เพราะตรงนี้ไม่มีที่อยู่เลยมันเป็นที่โล่งทั้งหมดนะครับแบบนี้ ฝนไม่กลัวนะครับผมกลัวฟ้านะครับ ผมก็นี่คือแนวเสาของตัวบ้านนะครับผมแนวเสาของตัวบ้านตัวบ้านมีขนาด4x6นะครับแล้วก็ระเบียงอีก3 เมตร 20 คูณ 4 เมตรนะครับผม ก็จะเป็น ประมาณแนวนี้นะครับผมตอนนี้ก็เท นี่ครับผมก็คือเทรัดตีนเสานั้นเดี๋ยวจะเทให้เต็มอีกทีนะครับแต่ตอนนี้ดูท่าคนจะเทไม่ทันนะเพราะฝนมามืดแล้วนะครับเมื่อกี้ตกไปชุดใหญ่1ชุดแล้วนะครับ นี่ดูจากในน้ำนะครับ นี่นะครับฝนตกนะครับเดี๋ยวเราจะต้องรีบหนีฝนก่อนนะครับผมตอนนี้ที่เทปูนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอากระบะปูนเก็บ ทับ ปูนไว้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวถ้าไงถ้าฝนไม่ตกหรือขึ้นหน้างานอย่างอื่นต่อไปไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตของขึ้นหน้างานกันต่ออีกทีครับผม ครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานเทตอม่อตัวบ้านนะครับในแบบโมเดลบ้าน S7 นะครับผมหลังนี้ นะครับก็คือมาเทกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็พอดีตอนนี้มีฝนลงมาอย่างแรงครับเมื่อกี้มืดตึบนะครับแล้วแดดเปรี้ยงมาเลยแล้วก็ ค่อนข้างที่มีฟ้าแรงนะครับผมเราก็ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเจ้าของบ้านก็เป็นห่วงนะครับเพราะให้ระวังกันนะครับผมก็ ตอนนี้ก็คืองานมาขอบอกตรงว่างานบ้านหลังนี้ล่าช้ามากนะครับผมซึ่งจริงมันน่าจะไปได้มากกว่านี้แล้วนะครับแต่มาติดปัญหาเรื่องฝนนะครับตอนนี้ฝนมันรุนแรงและอย่างหนึ่งคือที่มันเป็นที่อยู่เนินเขาสันเขาสุดนะครับนั้นทำให้มีกระแสลมแรงมากนะครับแล้วก็ฝนกับฟ้าจะค่อนข้างแรงนะครับผมแต่ว่าตอนนี้หน้างานก็ เร่งเต็มที่นะครับผมก็คือเทตอม่อเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหรือวันไหนถ้าเราชิ่งได้ก็คือฝนไม่ตกปุ๊บก็จะรีบมาวางโครงสร้างของ ตัวตรงพื้นทั้งหมดนะครับผม งานทุกตัวไม่ได้ชิ่งอีกนะครับแต่ว่างานบางตัวคือถ้าสมมุติว่าอย่างหน้างานตรงนี้เราทำอะไรไม่ได้เราก็มีงานอื่นที่เขาต่อรอจากหลังนี้เสร็จแต่ว่ายังไม่ถึงคิวเราก็กระโดดไปทำให้เขาก่อนนะครับเพราะว่าคือผมไม่สามารถที่จะรองานทำงานหน้าเดียวได้นะครับผมเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแล้วก็ ราคาบ้านค่อนข้างไม่ได้สูงมากนะครับผมก็และอย่างทำกันเป็นครอบครัวนะครับซึ่งจะบางทีจะให้มาเดาฟ้าเดาฝนว่าอาจจะรอได้ 3-4 วันมันไม่สามารถทำได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่อง YouTube ส.สุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผมยังไงก็วันนี้ลากลับก่อนสวัสดีครับ มาครับผมจะพามาให้ดูความยากลำบากของทางขึ้นมาก่อสร้าง หน้าบ้านของทางลูกค้านะครับผมก็จะเห็นได้เป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าฝนตกนะครับมันก็เลยเปียกแล้วก็เละเทะไปหมดเลยนะครับ เอานะดูนะครับ มา เห็นไหมครับตรงนี้เป็นร่องน้ำโขกหินแหลมเปี้ยวนะครับผมแล้วก็ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคือยางฉีกไปเส้นหนึ่งนะครับผม แต่งานรับแล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับรับแล้วไงก็ต้องทำให้เสร็จนะครับแต่ว่า ขอความปลอดภัยสักนิดนึงอาจจะมาทำงานล่าช้าเพื่อให้ถนนเขาจัดการเคลียร์ให้เสร็จก่อนนะครับผมเพราะว่าวันที่มาเซ็นสัญญาเพื่อนๆจะเห็นได้จากถนนที่ค่อนข้างเรียบเนียนนะครับเพราะว่ามันไม่มีฝนแต่ว่าตอนที่ฝนมันเยอะนะครับมันเลยทำให้ หิน มันโผล่ขึ้นมาเป็นหินแหลมนะครับผมซึ่งอันตรายมากกับยางแล้วก็เวลาขึ้นถ้าฝนตกรถข้างในจะออกไม่ได้นะเพราะมันจะติดหล่มและจมนะครับผม นี่นะครับนี่คือทางทั้งหมดนะครับก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ เนี่ยครับ ก็ลำบากนิดนึงก็คิดถึงครูกัสนะครับแต่ว่าครูกัสขึ้นยากลงยากแต่ว่าถนนทางนู้นเขาจะค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับผมตัวนี้ก็จะลำบากกว่าแคบกว่านะครับแล้วก็หินจะค่อนข้าง แหลมนะครับเสียวยางฉีกเหมือนกันเพราะโดนไปแล้วเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้จะลำบากมากนะครับผมนี่
ครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างโต๊ะเช่นเคยครับผมก็
มาชิดซ้าย โอเคค่อยๆมา
ตอนนี้นะครับผมตื่นกันมาตั้งแต่ 3:30 ตี 3นะครับผมเตรียมตัวออกเดินทางไปสู่หน้างานกาญจนบุรีกับงานสร้างบ้านน็อคดาวน์ในแบบโมเดล S7 นะครับผมก็ตอนนี้เหล็กทุกอย่างแพ็คเตรียมบนรถ นะครับแล้วก็เตรียมที่จะออกเดินทางไป ที่หน้างานนะครับผมก็ตอนนี้ ขยับรถแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่หน้างานกันเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงหน้าที่ของงานก่อสร้างแล้วนะครับผมก่อนจะฝ่าด่านขึ้นมาได้นะครับผมก็ติดลมไป2ที่นะครับผมเอารถลากหนึ่งขึ้นมา แล้วก็มาจมแอ่งตรงนี้อีกนะครับผมเพราะว่าเรารถหนักนะครับก็ดูจากถนนที่เราต้องผ่านนะครับจะเป็น น้ำเซาะถนนแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลย <laughs> ตอนนี้ถึงตรงนี้นะครับกำลังไล่รีบเคลียร์เหล็กนะครับว่าเหล็กลงครับแต่ว่า บรรยากาศไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะวันนี้ ก็เดี๋ยวรีบเอาเหล็กลงแล้วก็เตรียมขึ้นโครงสร้างทั้งหมดตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ไล่เคลียร์ของเคลียร์เครื่องมือพอข้าวเช้าก็ยังไม่กินกันเลยเดี๋ยวมาเคลียร์กินกันที่หน้างานกัน
โอเคครับผมตอนนี้ก็ หลังจากเมื่อเช้านะครับมาถึงปุ๊บเราก็รีบรื้อค้ำยันนะครับที่มันรัดหัวเสาทั้งหมดออกนะครับผมตอนนี้ก็วางคาน2x6นะครับ2x6เป็นตัวแม่1 2 3นะครับแล้วก็วางตรงที่เป็นตัวรับแผ่นพื้นวีว่าบอร์ด20 มิลก็คือกล่องขนาด2x4 นิ้วนะครับแล้วก็ระยะที่เราจะถักก็คือ20 40 40ทั้งหมดนะครับผม แบบนี้ ก็ตอนนี้ก็ไล่เชื่อมนะครับเชื่อมแน่นไปบางส่วนแล้วก็อีกส่วนตรงที่มันเป็นจุดรอยต่อเราจะยังไม่เชื่อมนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนวางแผ่นเราค่อยขยับเป็นทีเพราะว่าบางทีแผ่นมันอาจจะเคลื่อนกันได้นะครับ ก็ตัวนี้ผมจะวนมาให้ดูด้านหลังของห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ห้องน้ำยังไม่ได้ใส่ตัวโครง support เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทคอนกรีตนะครับผมก็เดี๋ยว ถักเหล็กนะครับแล้วก็เทคอนกรีต ตอนนี้เพิ่งวางตรงของพื้นบ้านทั้งหมดเสร็จนะครับเดี๋ยวจะตั้งเสา นี่ครับผมหน้างานก็ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยว ตั้งเสาตั้งโครงเสร็จเรามาอัปเดตหน้างานกันอีกทีนึง โอเคครับผมตอนนี้ก็ วางส่วนของระเบียงแล้วนะครับผมก็คือตัว2x6ตัวนี้นะครับวาง2x6เพื่อที่จะมารับในส่วนของระเบียงบ้านนะครับระเบียงบ้านมีขนาดอยู่ที่4เมตร20คูณ4เมตร40นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เบลเล่เท่เลยนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้คือระเบียงนะครับตอนนี้ซอย2x6ใส่ทำเป็นตัวขอบทั้งหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะใส่2x6วิ่งกลางตรงนี้ นะครับเดี๋ยวจะวิ่ง2x6ตัวนี้ตัวหนึ่งวิ่งผ่านไปนู่นแล้วก็จะตัด2x4ประจุระยะ40 40เช่นเดียวกันนะครับผมเพื่อเอาไว้เป็นตัวรับแผ่นพื้นทั้งหมดนะครับ ก็ตั้งเป้าไว้วันนี้นะครับผมจะต้องขึ้น โครงให้หมดนะครับผมก็เดี๋ยวยังดูก่อนว่าจะทำได้ถึงไหนนะครับเพราะว่าเหมือนฝน ทำท่าจะเล่นเราอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้ <laughs> เพิ่งกินข้าวมาอิ่ม โอเคนั้นเดี๋ยวผมไปวัดตัวเลขแล้วก็ให้เขาตัดเลยกันก่อน
ไม่ต้องดันกูจะหงายก็ว่ามึงส่งเนี่ย
นี่นะครับผมก็คือจะให้ดูขั้นตอนนะครับเวลาเราเอาแปขึ้นมุงหลังคานะครับเพื่อเตรียมก่อนที่เราจะวางแผ่นเมทัลชีตนะครับ มันมีความอันตรายความเสี่ยงนะครับผมบางที ลูกค้าบางท่านนะครับบอกว่าช่วยลดราคาหน่อยลดราคาหน่อยนะครับบางทีลด 1,000 2,000 บาทแต่มันไม่คุ้มเลยนะครับกับความอันตรายนะครับผม ความเสี่ยงนะครับ ครับผมก็โอเคช่างมันนะครับผมก็ตอนนี้นะครับ เช้าเรามารีบขึ้นตรงพื้นนะครับขึ้นคานพื้นตรงพื้นเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ตั้งเสาวางจันทันเป็นเหล็กกล่อง2x4นะครับผม2x4ยื่นท้ายมาตอนนี้60เซนนะครับเพื่อวางแผ่นฝ้าระบายนะครับรอบด้านจะเป็น60เซนทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นระเบียงก็คือ4เมตร20คูณ3เมตรคูณ4เมตร30แล้วเดี๋ยวทำหลังคาแก๊ปหน้ายืดไปจนถึง ตรงขอบ2x6เลยนะครับผม ตอนนี้แล้วก็ระยะจันทันนะครับตั้งวัดห่างอยู่ที่150นะครับ150 150นะครับผมเพื่อความแข็งแรง ทีนี้ตอนนี้ครับข้างล่างก็ไล่ mark ตำแหน่งของเหล็กแปนะครับเพื่อส่งขึ้นมาแล้วก็เอาขึ้นมาวางแพ็คๆแล้วเดี๋ยวพวกผมข้างบน <coughs> ก็จะเป็นคนเชื่อมแล้วก็เถิบตูดถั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 ดขึ้นไปนะครับระยะของแปที่เราจะวางคือ1เมตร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 ทั้งหมดนะครับก็จะมีเสริมเพิ่มเติมก็คือตรงช่วงระยะ ท้ายของข้างล่างนะครับผมจะเสริม50เซนไว้ก่อนก็คือปกติจะวาง1เมตรเลยแต่ว่าเราจะเสริมระหว่าง1เมตรตรงนี้เฉพาะช่วงท้ายเพราะว่าเวลาเรา ยิงตีนแผ่นด้านหลังนะครับมันจะเกิดความเสียหายเยอะสำหรับแผ่นเหมือนชีตและทำให้เราทำงานยากก็เลยเสริมเข้าไปอีก1เส้นนะครับผม นี่นะครับผมกว่าจะได้งานแต่ละชิ้นนะครับผมลำบากนะครับผมก็ยังอยากให้เจ้าของบ้านเข้าใจด้วยนะครับ ครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้น วางแปได้แค่นี้นะครับผมแต่ยังวางไม่เสร็จนะครับก็พอดีหมดวันพอดีนะครับ นี่นะครับผมวางแปเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา ต่อกันอีกทีตรงช่วงนี้นะครับผม ครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นหน้างานวันนี้นะครับผมอัปเดตของขึ้นหน้างานนะครับตั้งแต่เช้าที่มาก็คือจะมีแต่เสาโดโดโดเดโดเดนะครับผมไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยก็คือเรามาถึงก็แกะ เหล็กค้ำยันที่เรารัดหัวเสาออกทั้งหมดนะครับแล้วก็มาขึ้นใหม่ แล้วก็วันนี้ตั้งเสาวางตรงวางคานนะครับแล้วก็วางแปได้ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าหมดเวลาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่าจะทุ่มแล้วแล้วกว่าจะไปถึงที่พักอีกนะครับผม ก็จะค่อนข้างไกลนะครับก็เลยต้องกลับก่อนว่าตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วอีกอย่างหนึ่ง พระอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขาไปแล้วนะครับมันจะมืดนะครับ นี่นะครับผมตัวบ้าน ตัวบ้านมีขนาดอยู่ที่4เมตรคูณ6เมตรระเบียงหน้า4เมตร20คูณ4เมตร30นะครับผมเพราะลูกค้าเน้นระเบียง ใหญ่ๆกว้างนะครับผมเพื่อเน้นปาร์ตี้สังสรรค์นะครับผมก็โอเคนะครับผมจัด ได้ทันทีเพราะว่าแบบนี้เราดัดแปลงมาจากแบบบ้านของป้าล้นนะครับ นี่คือด้านหลังของตัวบ้านนะครับหลังคาจะเอนมาทางด้านหลังซึ่งเป็นทิศของทิศตะวันตกซึ่งถ้าจริงๆแล้วคือตั้งแต่เที่ยงปุ๊บเนี่ยบ้านหลังนี้จะล่มมากล่มลื่นมากนะครับผม อันนี้ห้องเก็บของห้องน้ำนะครับ โอเควันนี้หน้างานก็เพียงพอเป็นประมาณเท่านี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆทุกคลิปเลยนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ที่ช่อง YouTube ส.สุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผม ที่ TikTok ชัยพัฒน์สุขนันท์นะครับผมแล้วก็ Facebook ส.สุขนันท์การช่างนะครับ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรายังคงอยู่กันที่หน้างานกาญจนบุรีนะครับผมก็สร้างบ้านน็อกดาวน์ในแบบโมเดล S7 นะครับผม S7 นะครับก็อันนี้ขนาดตัวบ้าน4เมตรคูณ6เมตรระเบียง4เมตร20คูณ4เมตร30นะครับผมจำราคาไม่ได้เดี๋ยวไปดูย้อนๆต้องคิดเอานะครับผมลืม เมื่อวานนะครับเราได้ขึ้นแปร นะครับแต่ว่ายังไม่จบนะครับวันนี้เช้ามาเราก็มาลุยแปรให้จบแล้วก็ตัว เหล็กกล่องที่เอาไว้สำหรับรับไม้ฝาไม่ใช่ไม้ฝาไม้เชิงชายนะครับผมก็คือเราใช้เป็นเหล็กกล่องนิ้วครึ่ง3ประกับใต้ล่างเพื่อไปรับไม้เชิงชายนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับก็เท่ากับว่าโครงหลังคาตัวบนกับโครงผนัง ไอ้โครงหลังคาไอ้โครงตัวบ้านด้านล่างเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็มาเร่งในส่วนของระเบียงนะครับซึ่งระเบียงตัวนี้จะมีหลังคาความกว้างอยู่ที่6เมตรเลยนะครับผม เพราะว่าของเดิมแบบของเดิมที่ทำมาก็คือ S7 เนี่ยบันไดจะขึ้นฝั่งนี้แต่ลูกค้าขอขยับเอาบันไดไปไว้ฝั่งด้านนู้นแทนนะครับ เราก็เลย จะผิดตานิดนึงทีนี้ตอนนี้นะครับเรากำลังมาไล่เชื่อมประจุ ตรงรับพื้น ระเบียงนะครับก็คือเป็นเหล็กกล่อง2 คูณ 4 นิ้ว ระยะถัก40ทั้งหมดเลยนะครับผมตอนนี้ก็ไล่ เชื่อมประกอบประจุอยู่ เนี่ยผมก็ไล่เชื่อมนะครับเพราะว่าใช้เป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์ทั้งหมดครับเสาส่วนตัวนี้เสาด้านหน้ามีความสูงอยู่ที่2เมตรนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีโครง2 คูณ 4ขึ้นไปประจุกับตัว แก๊ปแนวล่างตัวนี้นะครับผม โอเคอัปเดตกันประมาณแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวทำอย่างอื่นเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึง
ครับผมโอเคครับก็อัปเดตความคืบหน้าหน้างานวันนี้นะครับผมก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานโครงสร้างตัวบ้านทั้งหมดนะครับตั้งแต่ มาเมื่อวานนะครับตั้งแต่วางคาน2x6นะครับวางตรงตั้งเสา วางเสจันทัน วางแปรนะครับผมทั้งหมดก็เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็ ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นห้องโถงก็คือระยะ4เสาเป็นห้องโถงนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่เป็นคอนกรีตนี่คือจะเป็นห้องน้ำนะครับเต็มห้องน้ำแล้วจะเป็นผนังตัดชนด้านนี้ก็คือห้องนอนเข้าด้านนี้นะครับแล้วก็เวลาจะเข้าห้องน้ำต้องออกมาเข้าด้านนอกนะครับผมพึ่งตรงนี้เป็นห้องโถงส่วนตรงจุดที่ผมยืนตรงนี้จะเป็นในส่วนของระเบียงนะครับระเบียง4เมตร20คูณ4เมตร30ใหญ่เบ้อเร่เท่เลยนะครับผมเน้นสังสรรค์ปาร์ตี้โดยเฉพาะนะครับสำหรับคุณพี่เจ้าของบ้าน อันนี้ครับผม เหล็ก ตัวหลักตัวนี้เป็น2คูณ6นะครับตัวนี้2คูณ4แล้วเดี๋ยวเราจะวางแผ่นพื้นแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวจะมีตัว support อีกตัวนะครับเพราะว่าลูกค้าปูกระเบื้องนอกตัวบ้านนะครับ ต้องทำ support เยอะนะครับเพราะว่าน้ำหนักของกระเบื้องจะค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะใช้แค่ปูนกาววางเฉยๆอย่างเดียวได้ไม่ได้นะครับไม่เพียงพอนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับห้องน้ำโดยทั่วไปเราจะใช้วิธี ตีแบบพื้นนะครับแล้วก็จะเทด้วยคอนกรีต ก่อนที่จะทำการปูกระเบื้องนะครับเพราะว่า <coughs> ห้องน้ำมันมีความชื้นสูงตลอดเวลานะครับถ้าสมมุติเราใช้แค่วีว่าอย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้ข้างล่างผุก่อนเร็วและพังเร็วนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเทคอนกรีตน้ำหนักก็จะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นจะต้องมี support ด้านล่างนะครับก็ตัวนี้ใช้เป็น2คูณ8นะครับ ก็คือเอา4คูณ4 2ตัวมาซ้อนกันนี่เองกลายเป็น2คูณ8ซึ่งทำให้รับภาระได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ตัวแม่ตัวหลักเป็น2คูณ6นะครับตัวหนา นี่ครับตัวนี้ก็ปาดนะครับนี่คือห้องน้ำขนาด2เมตรคูณ เมตร20นะครับห้องน้ำ นี่นะครับผมโครงสร้างเรียบร้อยเสร็จสรรพเป็นหมดทุกอย่างนะครับผมก็จะเหลือแค่เก็บรอยลวดเชื่อมที่ยังไม่ได้ลงสีนะครับผมทำให้ทันนะครับก็เดี๋ยวไล่เก็บกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะพาวนลงไปดูรอบๆตัวบ้านด้านนอก มาโอเคนะครับผมก็นี่ก็จะเป็น โครงสร้างโดยรอบด้านนอกตัวบ้านนะครับ4คูณ6ตัวบ้านนะครับผมแล้วก็ระเบียง4เมตร20คูณ4เมตร30นะครับ พูดไปพูดมาผิดไปเรื่อยนะครับผมตอนนี้ตัวเลขจำมั่วซั่วไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าทุกอย่างเรายึดถือตามสัญญานะครับโครงสร้างด้านล่างเป็น คอนกรีตก็คือเสาสำเร็จหน้า5นะครับผมแล้วก็วางด้วยปลอกส้วมตัวนี้ไม่มีเข็มนะครับไม่มีเสาเข็มแต่ว่าเราเทฐานเป็นฐานแพก็คือโดยใช้ปลอกส้วมขุดลงไปแล้วก็เทคอนกรีตกรอกลงไปนะครับ ซึ่งแล้วการความแข็งแรงไม่มีโยกไม่มีเยื่อนนะครับทีนี้สบายใจได้เลย ชายคารอบบ้านเป็นฝ้าระบายอากาศทั้งหมดนะครับเหมือนเดิมทุกหลังที่เราได้ทำนะครับทีนี้ นี่ก็จะเป็นโซนด้านหลังนะครับด้านหลัง ที่เห็นเสาตรงนี้เป็นห้องโถงนะครับห้องโถงหรือห้องรับแขกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนของห้องนอนกับห้องน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านข้างของห้องโถงกับด้านหน้าที่เป็นระเบียงนะครับผมก็ เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับงานวันนี้นะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ หลังคาฝ้าเชิงชายนะครับพื้นก็จะ เดินทางกันเข้ามานะครับผมถ้ายังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไง ว่าเดี๋ยวความคืบหน้ากันต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ส.สุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับถ้าไงวันนี้ลากลับก่อนสวัสดีครับ